สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับใบหน้ายิ้มยิ้มและเสียงหวานหวานเพราะว่าอิ่มอกอิ่มใจได้ดูน้องในไลฟ์สดรายการ Born to Dance ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ น้องก็น่ารักเหมือนเดิมเลยอะ แอดก็ต้องมาทำคลิปอันนี้นะคะ คลิปรวมภาพที่เก็บได้มาจากกล้องแฟนคลับของน้องเช่นเคยนะคะ ที่ไปเฝ้ารอเอ่อสถานที่ที่ไลฟ์สดแล้วก็เอ่อถ่ายทำรายการ Born to Dance นะคะ ในภาพนะคะตอนแรกของคลิปที่น้องใส่เสื้อยืดสีขาวก็จะเป็นตอนที่น้องเข้าไปอัดรายการนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นเสื้อสีชมพูที่ ปรากฏตัวในไลฟ์สดวันนี้ค่ะ น้องก็มาในลุคแบบสบายๆ ปากไม่แดง คือแบบหน้าตาปกติมากดูมีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับรุ่นพี่ให้กับเหล่าสื่อมากๆเลยนะคะ เพราะน้องก็ยังถือเป็นว่าในรายการก็คือเป็น senior student นะคะ ก็ก็เด็กสุดแหละเนาะแบบคนอื่นก็อาวุโสแล้วก็ มีประสบการณ์เยอะกว่าเยอะเลย ตามที่ได้ดูนะคะ เธอก็จะยืนแบบห่างจาก mentor ทั้งสามและพิธีกรแบบอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่ง แฟนคลับก็แซวกันบอกว่าน้องรักษาระยะห่าง ป้องกันโควิดได้อย่างดีเลย แล้วก็มีภาพแบบแกล้งน้องหลายอันตามนี้เลยขำว่าน่ารักมากเลยอะชอบ <laughs> สำหรับคนที่อยากติดตามดูคลิปไลฟ์สดเต็มๆนะคะ แอบเห็นของ LuoYizhouThailand นะคะ Channel นั้นลงเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวแอดใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในรายละเอียดนะคะ แล้วก็ไปกดดูกันได้เลยค่ะ ทางช่องเราไม่ลงเนาะ เพราะว่ามันประมาณชั่วโมงนึงแน่ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ part ของคนอื่นๆนะคะ part part ที่เป็นของน้องยีโจเนี่ย เราก็ได้ตัดมาเป็นสี่คลิปให้ดูกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งตอนที่น้องตอบข้อความจากแฟนคลับถามเรื่องว่าหลังหายดีหรือยังนะคะ น้องก็บอกว่าน้องดีขึ้นมากแล้วค่ะ ข่าวดีล่าสุดนะคะ รายการ Born to Dance จะเริ่มฉายแล้วนะคะ วันเสาร์นี้ค่ะ เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เตรียมตัวรอดูชม stage แรกเท่ๆ cool ๆ fierce fierce ของน้องหลัวอี้โจวกันได้เลย
头再拍一张，这张可以酷一点、帅一点、美一点。